สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทางแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น รุ่นท็อปของทางร้านนะครับ ตัวนี้จะเป็น ดัม เพาเอลนะครับ อันนี้เพาหกล้อ อันนั้นก็เพาหกล้อนะครับ แต่ขนาดความกว้างความยาวนี้ไม่เหมือนกันนะครับสองรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าทางจังหวัดมหาสารคามนะครับ คันสีเขียวนี่สุรินทร์นะครับ สีฟ้านั่นกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมทีละคันนะครับ ว่าแต่ละคันมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลาลอยนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับ กระบะยาว จากนี้ถึงนี่นะครับ สามเมตรนะครับ คอกสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ อันนี้สามารถเปิดข้างได้นะครับ ทุกคันสามารถเปิดข้างได้หมดนะครับ คัสซีตัวนี้จะเป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่นะครับ ตัวนี้บรรทุกสี่ถึงห้าตันนะครับ เป็นเพลาอีซูซุนะครับ เพลาเอลนะครับ กระบอกก็จะเป็นกระบอกสองตันนะครับ ยกสี่นะครับ เหมือนกันทุกคัน เออเหมือนกันกับคันคันคันนี้นะครับ คันเขียวนะครับ กระบอกเท่ากันนะครับ แต่ราคามันต่างกันนะครับ อันนี้มันจะเล็กกว่านะครับ ช่วงล่างก็เป็นเหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับ เป็นเหล็กรางน้ำแน่นๆเลยนะครับคำหัวคำท้ายนี่ก็เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสามนะครับ เห็นไหมครับลูกค้า เป็นเหล็กรางน้ำนะครับ ตัวบนนี่ก็เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่นะครับ กระดูกก็เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสามทั้งหมดเลยนะครับ ทางร้านเราใช้เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสามนะครับ นี่ครับ เป็นเหล็กรางน้ำทั้งหมดนะครับ ทั้งคันนี้เป็นเหล็กรางน้ำหมดเลยนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ เป็นนี่เป็นเพลาลอยนะครับ เป็นยางเอ่อขอบสิบหกเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ลูกค้าให้ใส่ลายด้วยนะครับ ใส่ลายทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูลายรอบคันนะครับ นี่นะครับ ลายก็จะประมาณนี้นะครับ ใครจะใส่ลายก็เพิ่มตังนะครับ อีก สามพัน บาทนะครับ ถ้าไม่ใส่ลายก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไปส่งลูกค้าทาง สารคามนะครับ เตรียมจะส่งพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะไปสองคันนะครับ คันนี้คันหนึ่งนะครับ แล้วก็คันกาฬสินธุ์นะครับ คันกาฬสินธุ์นะครับ อ่า ความแตกต่างดูยังไงนะครับ สองรุ่นนี้นะครับ อันนี้เพลาหกล้อใช่ไหมครับ อันนี้เพลาลอยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นคัสซีรางน้ำหน้าห้านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นคัสซีรางน้ำหน้าห้านะครับ ส่วนกระบะนะครับ ความกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับ ยาวสามเมตรห้าสิบ ส่วนความสูงนี่ก็คือหนึ่งเมตรนะครับ ส่วนคัสซีบนก็เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่เหมือนกันนะครับ กระดูกเราก็ เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสามนะครับ ช่องห่างประมาณห้าสิบเซนนะครับ ทุกตัวนะครับเป็นกระบอกใหม่นะครับย้ำว่าเป็นกระบอกใหม่นะครับ ดูนะครับคราบน้ำมันไม่มีนะครับ กระบอกใหม่นะครับแต่เราแค่ทำสีกระบอกให้มันดูเด่นขึ้นนะครับให้ดูพ่วงมันมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระทะขอบสิบหกนะครับ ยางเจ็ดห้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนยางก่อนนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นดัมขนาดสี่ตันนะครับ เห็นไหมครับมันจะใหญ่นะครับเห็นไหมแขนมันนะครับ แขนมันจะใหญ่นะครับ ไม่เหมือนกับรุ่นสองตันนะครับ สองตันแขนมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แขนโครงสร้างจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ส่วนอันนี้สเปคนะครับเป็นคัสซีรางน้ำหน้าห้าเหมือนกันนะครับ นี่นะครับรางน้ำหน้าห้านะครับ นี่นะครับ ส่วนการดามนะครับดามกระบอกนะครับชุดคัสซีเราดามให้แข็งๆเลยนะครับนี่นะครับการดามของเราทางร้านเราจะดามให้แบบนี้นะครับ ดามเพื่อความแข็งแรงนะครับตัวนี้มันรับน้ำหนักนะครับเราเลยต้องดามเยอะๆหน่อยนะครับ ส่วนคัสซีบนก็เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่นะครับ ตรงก็เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสามเหมือนกันนะครับอันนี้มีไฟท้ายไปทุกคันนะครับนี่ไฟท้ายนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าขอเพิ่มก็คือ ลูกค้าสั่งมานะครับนี่ราวข้างนะครับติดไฟให้ด้วยนะครับ ติดไฟพร้อมนะครับ ตัวนี้ก็คือจะใหญ่สุดของทางร้านนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้จะขนาดความกว้าง สองเมตรนะครับ ยาวนะครับ สี่เมตรนะครับกระบะ กระบะถึงกระบะนะครับสี่เมตรคอกสูงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับ ทางร้านเราก็มีบันไดมีหมวกนะครับเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเตรียมจัดส่งนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจกำลังมองหานะครับอุปกรณ์การเกษตรนะครับ นี่ครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับ รุ่นนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ ส่วนรุ่นนี้เก้าหมื่นบาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อนะครับเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับส่วนสีสันลูกค้าก็สามารถเลือกเองเลยนะครับว่าชอบสีอะไรนะครับถูกโฉลกกับสีไหนนะครับสามารถเลือกได้นะครับ เพราะว่าพ่วงทางร้านเรา สามารถเลือกสีได้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ